บัดนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ หกสิบสอง ที่ข้าพเจ้านายคณิน หอมอินทร์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ธนมโน ธานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จรามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สัคคโมกทัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขะรติเต จันตริเควิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคาหเน เคหะวัตถุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวนะวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรยมทันตา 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 บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนทยวหัง สัมมาสโมสริตะ วิ วัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวัสสปวัตตัง ปัสสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจัจจิเลนจะปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยัง อติทุทสัทธัง วินยูหิ ปติ ตะชเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กทัญจุปะลัพพะนียัง เกสัจจิ สุตถุวิธิตัง คุณกายตายะ นามาหิเอวะ ชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนสิ สุทะปัสสาสถานัง ปุญญัตถิ กานามะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนมุขะสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสะ มะละโสทะนสิทธิยาจะ สาธุหิ อัฏฐกุสเลหุปะเทวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมานิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ นัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัตตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยาสัทธารตาจะปุเยนะตัถะสุขะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจัสทาปิสุวัติโหนตุ โยเจถะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราวิธมโยยิยโตสโพชชัง ตัสโสปานิสะ ยะจยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมราปะกัตโท สามังวพุทโธ สุคโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาพัญจะวินายกันจะ ตันติชสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทรัสสะธารีสตาวโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุกิเลสเตตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิตังกโรนติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธัง สัมมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดนโมกาละอัฏฐกคาถานโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนตยสะสาธุกังนโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินโมกรัปปภาเวนะวิคันตุอุปทวานโมกรานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานโมการสะเตเชนะวิติมหิ โหมิเตชะวา